นี่ครับผมเรืออีแหลวลอดฟ้าสองครับผม แชมป์ประจำสนาม
สุดท้ายขอบคุณพี่ๆจากที่
วัดศรีบึงบูร ประจำปี
ที่ยกพื้นที่ให้เรามาช่วยกันในวันนี้ขอบคุณมากมายเลยทีเดียวครับ
หกสามครับผม โอ้ยเบิ่ง กล้ามครับเบิ่งกล้ามครับ
ขอบคุณพี่ๆไทย พีบีเอสด้วยครับ
กล้ามแต่ละคน ว่าเป็นนักเล่นกล้าม โอ้สุดยอดครับนี่ครับ
และที่สำคัญขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ใจดีจาก
ฝีพายแชมป์ครับผม
วัดมูลนิธิจัดงาน
อีแหลวลอดฟ้าสอง ชิงครับอีแหลวลอดฟ้าหนึ่งครับผม
ที่อำเภอบึงบูรทุกๆท่านครับ
เสียเขียวนี่คือแชมป์ครับ
มันได้สนุกได้ไร้แอลกอฮอล์ขอบคุณทุกๆท่านครับ
นี่ครับฝีพายครับ เบิ่งกล้ามครับเบิ่งกล้ามแต่ละผู้ละคนครับ
ทิ้งท้ายด้วยกันครับ
โอ้ สุดยอดว่าเป็นนักกล้าม
กับเพลงนี้ครับผมไก่เค็มขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านครับ
รองแชมป์ สีแดงครับผมอีแหลวลอดฟ้า
มีโอกาสจะเจอกันใหม่ครับสนุกได้มันได้ไร้แอลกอฮอล์ครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศ การแข่งขันเรือยาวนะครับ
เหมือนเดิมครับซิงเกิลเก่าๆรีมิกใหม่ครับหนุกหนานหนุกหนานครับ
อยู่ที่วัดศรีบึงบูรอำเภอบึงบูรจังหวัดศรีสะเกษปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นัดชิงมาหันก็เรียบร้อยแล้วครับผมผลปรากฏว่าอีแหลวลอดฟ้าสองได้แชมป์ครับเสือสีเขียวครับ
รูปไทยหาได้ที่เพจว่าวอีสานล่างครับเพจไทยคนว่าวอีสานล่างนะครับ
นี่ครับเบิ่งโลโก้ครับผม ตายอีแหลวหรือว่าตายเยี่ยวนี่แหละ
เก็บน้ำลายไปเซ็ตแน่นอน น่าจะสิแผงเพื่อน
เบิ่ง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 ซิกแพคครับเบิ่งซิกแพคโอ้ นี่มานั่งใกล้ๆนี่มาเป็นยังตัวนี้ <laughs> มาเบิ่งกล้ามมาครับเบิ่งกล้ามโอ้เบิ่งกล้ามฝีพาย <laughs>
ภาพสวยๆงามๆเจอกันได้ที่นี่ที่เดียวครับ
สุดยอดครับผม
เจอเจอกันสนามต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นราศีสไลด์
นี่ครับเบิ่งกล้ามครับเบิ่งกล้าม สุดยอดครับสุดยอด นี่ครับนี่ก็คือบรรยากาศ ถ่ายปิดงาน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่จะเจอกันนี้ครับ
นะครับ สำหรับพี่น้องอยากเบิ่งเทปการแข่งขันก็เขาไปเบิ่งที่ช่องไทย พี บี เอส นะครับทั้ง Facebook เพิ่นและก็ช่อง YouTube นะครับสามารถสามารถเบิ่งเอ่อเบิ่งย้อนหลังได้
เงินครับที่
นะครับ
สนามซุปเปอร์เกม เจอกันแน่นอนนะสี่สนามนี้ครับ
ด้วยพระราชทาน
กับกระผมไก่เค็มครับ
เรือทุกลำขอให้ประจำทางด้านนี้นะครับผู้จัดการทีมเรือทั้งหมดเลย
สี่สิบฝีพายทั่วไปก่อน รับถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ได้แก่ทีม อีแหลวสอง โอ้โห เสียงเชียร์ กึกก้องมากๆค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ เชิญค่ะ แสดงความยินดีด้วยค่ะ คือทุกๆคนนะคะ ทุ่มเทตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นเพื่อวันนี้ค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ ผ่องศรีแซ่จึงค่ะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรศรีสะเกษเขตแปดค่ะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ วันนี้นะคะมาด้วยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
อีแหลวนี่ไม่ใช่ธรรมดาแหลวหนึ่งแหลวสองฟังชื่ออีแหลวรู้จักอีแหลวไหมคะ
อยากรู้มากเลยค่ะ
อยากรู้อีแหลวนี่มันเป็นชื่อสัตว์ปีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
เหยี่ยวค่ะเหยี่ยวสุดยอดเห็นไหมในที่สุดเหยี่ยวก็มา
ค่ะ ค่ะ
อ่ะสมชื่อ